สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินนะคะ บรรยากาศเงียบสงบค่ะ เป็นที่ดินโฉนด 175 ตารางวา แปลงนี้นะคะเป็นบ้านมือสองค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ ทางด้านเจ้าของส่งต่อยกแปลงเลยค่ะ ในราคา 1 ล้านบาท ส่วนค่าโอนคนละครึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกท่าน อยู่แถวอำเภอแม่ออนนะคะ อยู่ใกล้ถนน 1006 ค่ะ เข้าซอยไป 1 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 30 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิป ไม่ว่าจะสอบถามหรือนัดชมแปลงจริงนะคะ ท่านโทรคุยกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ